นั่งได้เลยครับ เด็กๆนะครับมานั่งแล้วระหว่างเขาต่อยอดเนี่ยอย่าวิ่งนะลูกนะเพราะข้างบนเขาเป็นเด็กเด็กยอดไงเขาเห็นเราวิ่งเขาอยากวิ่งบ้างอ่ะแทนที่เขาอยู่บนคอนะลูกนะเออหนูจะอยู่นิ่งๆนะลูกนะพอเขาเห็นหนูวิ่งเขาอยากวิ่งบ้างแต่เขาอยู่บนคอนะลูกนะช่วยกันนะเป็นกำลังใจลูก นะครับหลายท่านดูและชื่นชมนะครับระดับท่านนะครับท่านเป็นศิษย์วัดหนังเรียนจบท่านก็รับราชการ จนเกษียณเป็นพันเอกพิเศษก็ยังเมตตาเป็นอุบาสกบาสิกาเป็นอุปถากช่วยเหลือวัดมาตลอดนะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับโดยเฉพาะพี่ชายที่ผมรักก็คือพี่สมินสุภาหาร และก็คู่ชีวิตของพี่ ด้วยก็คือคู่ชีวิตของพี่แหววนะครับก็คือภรรยาพี่แหววด้วยนะครับขอให้พี่ทั้งสองมีความสุขความเจริญเป็นหลักชัยนะครับปรบมือด้วย ยอดโอ้ยกางมือด้วยวิวนะครับ เด็กๆแม่ให้ขึ้นไปเก็บผ้าบนหลังคายังไม่กล้านะครับเหยียบหลังคายังเสียว แต่นี่นะครับขึ้นไปสูงนะครับอันนี้ต้องไปเก็บของบนตึกแถวนะครับบนดาดฟ้า สูงนะครับจากพื้นนี่ ประมาณยี่สิบหกเมตรห้าสิบเซนนะครับ สูงนะครับ ลงไปไฮดรอลิกนะครับเพราะว่าอ่าปรบมือหน่อย สัญญาณนี้ปรบมือนะ